สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินจะมาอัปเดตข่าวคราวของเรื่อง kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรซึ่งซีซั่นสองเนี่ยกำลังจะฉายในเดือนตุลาคมนี้แล้วนั่นเอง โดยที่รายละเอียดที่แอดมินจะมาอัปเดตในคลิปนี้เนี่ยนอกจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรซีซั่นสองแล้วก็ยังมีเรื่องของตัวเกมดาบพิฆาตอสูร kimetsu no yaiba hinokami chronicles อีกด้วยโดยที่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองเรื่องนี้ก็อัปเดตมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วเพราะใกล้วันที่จะปล่อยออกมาซึ่งระยะเวลาการปล่อยออกมาของทั้งซีซั่นสองแล้วก็ตัวเกม Hinokami Chronicle เนี่ย มันออกมาใกล้กันมากๆเลยคืออยู่ในเดือนตุลาเหมือนกันโดยที่กำหนดอย่างแน่นอนแล้วก็คือตัวเกมเนี่ยจะปล่อยออกมาในวันที่สิบห้าตุลาคมนั่นเองอัปเดตกันไปถึงไหนมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างก็ไปรับชมกันเลย โดยที่เราจะมาเริ่มกันที่ kimetsu no yaiba ซีซั่นสองก่อน โดยที่ซีซั่นสองเนี่ยเขาบอกมาชัดเจนแล้วว่าจะทำออกมาเป็นสอง part ซึ่งแต่ละ part เนี่ยก็จะมีราวสิบสองตอน ซึ่งจากที่แอดมินดูจากความยาวแล้วก็เฉลี่ยจากภาคที่แล้วซีซั่นที่แล้วแล้วเนี่ยในซีซั่นสองเนี่ยเราจะได้ดูยาวมากเลยน่าจะหลุดจาก ย่านเริงรมย์ไปอีก อาจจะไปถึงจบภาคหมู่บ้านช่างตีดาบได้เลยถึงแม้ว่าหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วก็ภาคย่านเริงรมย์เนี่ยจะมีความยาวที่ค่อนข้างจะยาวกว่าภาคหุบเขานาตากุโมะอยู่พอสมควรแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยาวมากขนาดที่จะทำเนื้อหาภายในสิบกว่าตอนเนี่ยไม่จบแถมเขายังมีปล่อยออกมาอีกด้วยว่าในซีซั่นที่สองเนี่ยจะมีตอนพิเศษที่ไม่มีอยู่ในมังงะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีคนคาดคะเนไปเยอะเหลือเกินว่าจะเป็นภาคไกเด้นหรือเปล่าของกิยูหรือว่า renguku หรือว่าจะเป็นในนวนิยายซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดมินคิดว่าถ้าเป็นภาคไกเด้นเนี่ยเขาน่าจะหั่นเนื้อหาออกเยอะมากๆเพราะว่าภาคไกเด้นถ้าทำเนี่ยไม่น่าจะจบได้ในตอนเดียวหรือว่าไม่อย่างนั้นเขาอาจจะลดทอนเนื้อเรื่องให้มันกระชับแล้วถึงจะทำออกมาได้ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อหาในฉบับนวนิยายหรือว่าเป็นเนื้อหาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของฉบับที่เป็นฉบับพิเศษมากกว่าอย่างเช่นตอนสั้นในแฟนบุ๊กซึ่งโรงเรียนคิเมสึเนี่ยน่าจะมาเป็นเหมือนตอนความลับไทโชที่อยู่ท้ายเรื่องคล้ายๆกับซีซั่นแรกเพราะว่า ในส่วนของโรงเรียนคิเมสึเนี่ยไม่ได้มีเนื้อหาอะไรลงลึกแล้วก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรที่เกี่ยวโยงกับเรื่องหลักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเนื้อหาในนวนิยายแล้วก็ไกเดนเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงกว่านั่นเอง จากการ confirm จุดนี้ก็ทำให้เราเนี่ยน่าจะได้รับชมตอนพิเศษที่ไม่ได้มีอยู่ ในมังงะซึ่งมันอาจจะเป็นตอนที่เขาเนี่ยวาดลายเส้นแล้วก็จินตนาการฉากต่างๆขึ้นมาใหม่เลยตรงนี้เนี่ยน่าลุ้นมากๆว่ามันจะเป็นตอนอะไร โดยที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดฉายของเรื่อง kimetsu no yaiba เขาจะเริ่มฉายกันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้คือคือใกล้จะถึงเต็มที่ละ โดยที่เขาจะเริ่มฉายตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งย้อนกลับมาใหม่หมดเลยทางฟูจิทีวีทุกๆวันอาทิตย์ ห้าทุ่มสิบห้านาที ถ้าเป็นบ้านเราแบบรับมาแปลซับเนี่ยก็อาจจะราวๆวันจันทร์หรือวันอังคารก็น่าจะได้ดูกันแล้วล่ะ ซึ่งแอดมินก็คิดว่าช่องทางถูกลิขสิทธิ์เนี่ยก็น่าจะ ซื้อลิขสิทธิ์มาทำซับลงประเทศไทยเนี่ย แบบว่องไวแน่นอนไม่แพ้กับแอนิเมชันเรื่องอื่นๆ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นกระแสที่ค่อนข้างดีมากๆเลยในซีซั่นหนึ่งแล้วก็ The Movie หลังจากที่ฉายตรงนี้ครบจบเดือนกันยาแล้วเนี่ย ช่วงเดือนตุลาก็จะมาต่อเป็นซีซั่นสองเพื่อไม่ให้เสียอรรถรสเลย และการแบ่งเป็นสอง part เนี่ยแอดมินก็คาดไว้ว่าเขาน่าจะฉายทุกวันอาทิตย์จนจบ โดยที่กำหนดฉายที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นยาวยิงยาวจนถึงช่วงปีหน้าเลย เพราะว่าฉายตั้งแต่ตุลา ทุกๆวันอาทิตย์หนึ่ง episode สิบสอง ตอนเนี่ยก็จะสามเดือน จบ part แรก และ part ที่สองเนี่ยถ้าฉายติดต่อกันเลยก็จะเป็น จบนู่นเลยคือประมาณมีนาเลยนั่นเอง ก็เรียกว่ายิงยาวกันไปรวดเดียวเลย และซึ่งถ้ามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนถึง ยี่สิบหก ตอนอย่างที่ข่าวหลุดออกมาเนี่ยก็จะหมายถึง เป็นไปได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะไปจบหลังจากที่เสร็จศึก ที่หมู่บ้านช่างตีดาบแล้ว นั่นหมายถึงเราจะได้เห็น นอกจากกลุ่มทันจิโร่แล้วก็อูซุยต่อสู้แล้วเนี่ย เราจะได้เห็นมูชิโร่ โทกิโตะ เสาหลักหมอก Mitsuri Kanroji เสาหลักแห่งความรัก เราก็ยังได้เห็นการกินอสูรของ เกนยาชินะซึงาวะอีกด้วย แหมก็เรียกว่าน่าตื่นเต้น น่าสนุกสุดๆเลย ส่วนเรื่องพากย์ไทยเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเจ้าไหนที่จะลงลิขสิทธิ์กันอย่างว่องไวฉับไวที่สุด แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่นานเกินรออย่างแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ ก่อนที่จะไปดูอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องเกม Hinokami Chronicles เนี่ย แอดมินขออนุญาตถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดตาจากการเล่นมือถือเล่นคอมเนี่ย แอดมินมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำจ้า เพื่อนๆท่านไหนที่ใช้เวลาดูอนิเมะเล่นเกม ดูซีรีส์เล่นมือถือมากๆแล้วปวดตาเนี่ย ยิ่งถ้าทำงานบนคอมพิวเตอร์แบบแอดมินเนี่ยไม่รอดจริงๆ จนมาเจอแว่นตา Ophtus ที่ช่วยไม่ให้ปวดตาจากเลนส์แบบใหม่ Retina X Amber ที่กันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมและมือถือได้อย่างดี ใส่แล้วสบายตาช่วยให้อยู่หน้าจอคอมและมือถือได้นานมากขึ้น แถมคนที่มีค่าสายตาแบบแอดมินเนี่ยไม่ต้องทนใส่แว่นหนักๆกดหูบีบจมูกอีกต่อไป เพราะน้ำหนักของแว่นเนี่ยเบามากๆค่ะแว่นบางสุดๆ แต่ก็ทนทานมากจะบิดจะงอจะตกจะโดนทับเนี่ยไม่เป็นไรเลย ลืมแว่นตาหนาๆอันเก่าไปได้เลยละจ้า เราเพื่อนๆที่สนใจนะก็สามารถใส่โค้ด Mai'R Mahou เพื่อได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทได้ด้วยจ้า ส่วนทางด้านเกม Hinokami Chronicles เนี่ย ฉากที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ไปยันมินิเกมแล้ว ซึ่งตัวเกมเนี่ยทำรายละเอียดและ detail ออกมาได้ดีมากๆสมกับการรอคอยเลย เพราะว่าภาพในเกมเนี่ยสวยราวกับดูอนิเมะอยู่เลย จากภาพที่แอดมินเนี่ยเอามาประกอบตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นแล้วว่าแม้แต่ฉากวิ่งธรรมดาในแผนที่เนี่ยที่เราเป็นคนบังคับตัวละคร ก็ยังสวยมากๆเลย สมแล้วที่เขาทำนานขนาดนี้นะ แล้วก็ฉากที่เป็นฉากตามเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ copy paste จากในแอนิเมชันลงมาเลย แต่ให้มันดูมีความเป็นสามมิติมากขึ้นนั่นเอง ก็นับว่าน่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยเลยทีเดียวล่ะ แต่ดูจาก gameplay แล้วเนี่ย สไตล์การเล่นเนี่ยเหมือนกับเกมนารูโตะตระกูลชิปปูเดนที่ลงใน พี เอส สาม แล้วก็ พี เอส สี่ เลยอะคือแอดมินเนี่ยก็เล่นเกมนารูโตะมาก่อนนะ แต่ว่าในกรณีของ kimetsu no yaiba เนี่ยก็ต้องดูกันว่าเขาเนี่ยจะไปปรับเอาจุดไหนออกบ้าง เพราะว่าอย่างกรณีนารูโตะเนี่ยก็จะมีการเคาน์เตอร์กันที่เรียกว่าคาถาสลับร่าง แล้วทำให้กลายเป็นขอนไม้ คือโจมตีแล้ววืดว่างั้นเถอะ แต่ในฉบับ kimetsu no yaiba ที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการ parry หรือว่าการบล็อกด้วยดาบหรือว่าอาวุธแทน ซึ่งณจุดนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าสมดุลของเกมเนี่ยมันจะยังโอเคขนาดไหน เพราะว่าอาจจะมีตัวละครที่ โอ พี แล้วตัวละครที่อ่อนดอยด้วยระบบแบบนี้ก็เป็นไปได้ ในส่วนของการต่อสู้กับบอสแล้วก็มินิเกมที่หลุดออกมาเนี่ยโหเรียกได้ว่าอลังการมากๆ อย่างการต่อสู้กับปีศาจแขนที่สู้ในการสอบ Final Selection เนี่ยก็เรียกได้ว่ามาแบบเป็นตัวใหญ่เบิ่บๆให้เราได้จ้วกันแบบสนุกมือเลยทีเดียว และแถมแม้แต่มินิเกมเนี่ยเขาก็ยังใส่ใจ มีทั้งการเป่าน้ำเต้า มีทั้งการกดถ้วยชาที่ต้องสู้กับคานาโอะด้วย โอ้โห อยากเล่นมากๆเลยเห็นแล้วแบบคันไม้คันมือมาก ก็ต้องรอกันเดือนหน้าเลยที่จะได้เล่นนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่มีโอกาสได้เล่นใน พี ซี ใน PlayStation ห้า หรือว่าใน Xbox เนี่ยก็มาดูแอดมินเล่นได้เลย เพราะแอดมินเนี่ยจะซื้อมา stream อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเหมือนได้มาเล่นด้วยกันละกันเนาะ เอาล่ะ สำหรับข่าวสารที่แอดมินนำมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องดาบพิฆาตอสูรก็จะมีราวๆนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยแล้วก็ติดใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามไว้ได้ข้างล่างเลยนะ ส่วนวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า